เสด็จสำนักอาฬารดาบส เรานั้น ครั้นบวชอย่างนี้แล้ว แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศล ค้นหาแต่สิ่งที่ประเสริฐ ฝ่ายสันติ ชนิดที่ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่า ได้เข้าไปหาอาฬารดาบส ผู้กาลามะโคตรถึงที่สำนักแล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะ เราอยากประพฤติพรหมจรรย์ในธรรมวินัยนี้ด้วย ราชกุมาร ครั้นเรากล่าวดังนี้แล้ว อาฬารดาบสผู้กาลามะโคตรได้ตอบว่า อยู่เถิดท่านผู้มีอายุ ธรรมนี้เป็นเช่นนี้เช่นนี้ ถ้าบุรุษเข้าใจความแล้ว ไม่นานเลยคงทำให้แจ้ง บรรลุได้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ทั่วถึงลัทธิของอาจารย์ตน ราชกุมาร เราเล่าเรียนธรรมนั้นได้ฉับไวไม่นานเลย ราชกุมาร เรานั้นกล่าวได้ทั้งยานวาทและเถรวาท ด้วยอาการมาตรว่าท่องด้วยปาก และด้วยเวลาชั่วที่เจรจาตอบตลอดกาลเท่านั้น อนึ่ง เราและศิษย์อื่นๆ ปฏิญญาได้ว่าเรารู้เราเห็นดังนี้ ราชกุมาร ความรู้สึกเกิดขึ้นแก่เราว่า อาฬารผู้กาลามะโคตรประกาศให้ผู้อื่นทราบว่า เราทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ ด้วยคุณศักดิ์ว่าศรัทธาอย่างเดียวก็หามิได้ ที่แท้ อาฬารผู้กาลามะโคตรคงรู้อยู่ เห็นอยู่ ซึ่งธรรมนี้เป็นแน่ ราชกุมาร ครั้งนั้นเราเข้าไปหาอาฬารผู้กาลามะโคตรถึงที่อยู่แล้วกล่าวว่า ท่านกาลามะ ท่านทำให้แจ้งธรรมนี้ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว และประกาศได้เพียงเท่าไรหนอ ครั้นเรากล่าวอย่างนี้ อาฬารผู้กาลามะโคตรได้ประกาศให้รู้ถึงอากินจัญญายตนะแล้ว ราชกุมาร ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา จักมีแต่ของอาฬารผู้กาลามโคตรผู้เดียวก็หาไม่ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ของเราก็มีอยู่ อย่างไรก็ตาม เราจักตั้งความเพียร ทำให้แจ้งธรรมที่ท่านกาลามะประกาศแล้วว่า เราทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้วแลอยู่ ดังนี้ให้จงได้ ราชกุมาร เราได้บรรลุ ทำให้แจ้งธรรมนั้นด้วยปัญญาอันยิ่งเองฉับไว ไม่นานเลย ราชกุมาร ครั้งนั้น เราเข้าไปหาอาฬารผู้กาลามโคตรถึงที่อยู่ แล้วกล่าวว่า มีเท่านี้หรือที่ท่านบรรลุถึง ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ เท่านี้เองผู้มีอายุ ที่เราบรรลุถึง ทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศแก่ผู้อื่นอยู่ ท่านกาลามะ แม้เราก็บรรลุทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองถึงเพียงนั้นเหมือนกัน ราชกุมาร อาฬารผู้กาลามะโคตรได้กล่าวกับเราว่า ลาภของเราแล้วท่านผู้มีอายุ เราได้ดีแล้ว ท่านผู้มีอายุ มิเสียแรงที่ได้พบเพื่อนร่วมพรหมจรรย์ เช่นกับท่าน ผู้ทำให้แจ้งธรรมที่เรารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง แม้เราก็ทำให้แจ้งธรรมที่ท่านทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งเองนั้นอย่างเดียวกัน เรารู้ธรรมใด ท่านรู้ธรรมนั้น ท่านรู้ธรรมใด เรารู้ธรรมนั้น เราเป็นเช่นใด ท่านเป็นเช่นนั้น ท่านเป็นเช่นใด เราเป็นเช่นนั้น มาเถิดท่านผู้มีอายุ เราสองคนด้วยกัน จักช่วยกันปกครองคณะนี้ต่อไป ราชกุมาร อาฬารกาลามะโคตรผู้เป็นอาจารย์ของเรา ได้ตั้งเราผู้เป็นศิษย์ให้เสมอด้วยตนแล้ว ได้บูชาเราด้วยการบูชาอย่างยิ่ง ราชกุมาร เมื่อเราได้เสมอด้วยอาจารย์ ได้การบูชาที่ยิ่งดังนั้น ได้เกิดความรู้สึกนี้ว่า ก็ธรรมนี้จะได้เป็นไปพร้อมเพื่อเบื่อหน่าย เพื่อคลายกำหนัด เพื่อรำงับ เพื่อสงบ เพื่อรู้ยิ่ง เพื่อรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ก็หาไม่ แต่เป็นไปพร้อม เพียงเพื่อการบังเกิดใน อากิญจัญญายตนะภพเท่านั้นเอง ราชกุมาร ตถาคต เมื่อเห็นโทษในสมาบัติทั้งเจ็ด จึงไม่พอใจ เบื่อจากธรรมนั้น หลีกไปเสีย เอวัง